มันหยามความรู้สึกของคนไทย
เออ ใช่
คือดูเสมือนหนึ่งว่าคนไทยนี่มันโง่กันทั้งประเทศเลย
ก็ผมก็อยากจะกลับไปบ้านแล้วกินหญ้าแม่งเลยเนี่ยโอ้มึงดูถูกกูจังเลย
คือออกมาให้มันสมบทบาทหน่อยแต่ออกมาใส่เฝือกคอแป๊บเดียวเริ่มมาพูดเริ่มกินไวน์เริ่มร้องเพลงตีกอล์ฟคนไทยเหมือนเนี่ยนะครับมันเหมือนถูกตบหน้า คือทุกเรื่องราวเนี่ยนะครับ
เออ
มันหยามความรู้สึกของคนไทย
เออ ใช่
คือดูเสมือนหนึ่งว่าคนไทยนี่มันโง่กันทั้งประเทศเลย
ก็ผมก็อยากจะกลับไปบ้านแล้วกินหญ้าแม่งเลยเนี่ยโอ้มึงดูถูกกูจังเลย
ก็หลังจากออกจากโรงพยาบาลนะแทนที่ว่าจะอยู่เงียบๆเหมือนปัจจุบันเนี่ย
อ่า
นี่ครับนี่ก็เริ่มจำท่าจะไม่เงียบใหม่อีกแล้ว
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
คือออกมาให้มันสมบทบาทหน่อย แต่ออกมาใส่เฝือกคอแป๊บเดียว หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เริ่มมาพูด เริ่มกินไวน์
อ่า
เริ่มร้องเพลง
อ่า
ตีกอล์ฟ
อ่าครบเครื่องเลย
ปาฐกถา
อ่า
ปราศัย
เป็นประธานงานบวช
ทีนี้ครบมันอะไรอ่ะ181 วันเนี่ยนะครับพังงาบพังงาบผู้ป่วยขั้นวิกฤตเอ็นป่วยกระดูกผุ
อืม
และสุดท้ายเป็นไง เห็นไหมแล้วคนไทยไม่มีความรู้สึกอะไร
อืม
คนไทยเหมือนเนี่ยนะครับมันเหมือนถูกตบหน้า
อืม
เพราะว่านี่นะครับคุณจะรักจะชังใครเนี่ยผมไม่มีปัญหานะ แต่ที่ต่อสู้กันมาเราพูดเรื่องสองมาตรฐาน
อืม
แล้วคุณไปยอมเรื่องแบบนี้กันได้ยังไง
อืม